เคี่ยว ผัดหอยลายน้ำพริกเผาจ้า เราผสมเครื่องก่อนนะทุกคน เราก็จะมาเชื่อม เราจะผสม ให้มันได้รสก่อน เคี่ยว ให้มันได้รส แล้วเราก็จะชิม โอ๊ยไม่รู้รสอะไร ไม่รู้ขาดอะไร ขาดความอร่อย ใส่นมข้นนะคะทุกคน เคี่ยวก่อน ชิมจนมันได้รส ชิมจนมันแบบเอารสที่เราต้องการอ่ะ อืม ได้แล้วรสเนี้ย มันจะออกเข้มข้น เข้มข้น เค็มนิดนิดหวานหน่อยหน่อย เข้มข้น เค็มนิดนิดหวานหน่อยหน่อย เราจะเคี่ยวน้ำอีกนิดนึงค่ะทุกคน อันนี้หอยนะคะ อันนี้หอยคือแบบล้างแบบละเอียดมาก อันนี้คือหอย เราจะให้ดู อันนี้คือหอยลายที่เราล้างต้องล้างให้สะอาด ทำความสะอาดให้มันดีๆก่อน ไม่งั้นมันจะเป็น เกียบๆอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะเป็นกรุบกรับกรุบกรับอ่ะ คือเราไม่ต้องการอย่างนั้น เราต้องการให้มันแบบเวลากินแล้วมันจะ กลมกล่อมไม่มีหินกรวดอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็จะใส่ตัวนี้ลงไป พอได้ที่แล้วเราก็จะใส่หอยลงไปเลย หอยสามกิโลนะจ๊ะทุกคน หอยสามกิโล ทำความสะอาดแล้วจะได้แค่นี้เอง เห็นไหม หอยสามกิโล ทำความสะอาดแล้วก็ได้ไม่เยอะนะ นี่ให้ดู น้ำฉ่ำๆ น้ำฉ่ำๆกันไปเลย โอ้โห เราก็จะใส่กะเพราอันนี้ลงไป นี่แล้วเราก็จะใส่กะเพราอันนี้ลงไป ลงไป ยังไม่หมดนะทุกคนยังต้องใส่อีก